คำดูถูกของ เอ่อบางคนบางคอมเมนต์ที่ดูถูกมา บ่ว่าสิบ่ มีปัญญาซื้อโทรทัศน์ หรือคำที่ว่า เอ่อ สมน้ำหน้าที่บ่มี เรือนอยู่ในเมืองไทย สมน้ำหน้าที่บ่มีที่อยู่เมืองไทย สมน้ำหน้าที่บ่มีนาเป็นของเจ้าของอยู่เมืองไทย ขอเวลาสาวแหล่แค่สามปีสาว กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรป สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วค่ะพร้อมลูกๆ
สวัสดีจ้า
น้องเอลีน่า สวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สาวแหล่สิพาลูกๆไปเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านจ้ะเพื่อ หลีกเลี่ยงบ่ให้น้องเอลีน่าเบิ่งการ์ตูนในโทรศัพท์นะจ้ะ และสาวแหล่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เอ่อที่เป็นห่วงน้องเอลีน่าเนาะว่าน้องเอลีน่าเบิ่งการ์ตูนในโทรทัศน์ในโทรศัพท์น่ะ มันสิเฮ็ดให้สายตาน้องเสียสาวแหล่ก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แล้ว กิจกรรมนอกบ้านของสาวแหล่มื้อนี้ก็สิไปปลูกผักจ้ะซึ่ง จ้ะ <laughs> ซึ่งอุปกรณ์ปลูกผักนะว่ามันกระถางได้ให้พี่น้องเป็นกระปุก เอ่อกล่องนม ของน้องเนยแล้วก็กระปุกนมของน้องเอลิน่า ซึ่งเอา กระปุกนมกับกระปุกอ่า กล่องนมเนี่ยเอาดินใส่เนาะเราก็ตัดครึ่งให้พี่น้อง
รีไซเคิลกล่องนม
<laughs> เราก็เราก็ตัดครึ่งแล้วเอาดินใส่แล้วก็เอาบักถั่วบักแตงใส่ แล้วก็จากคลิปเมื่อวานนี่ สาวแหล่ อยากจะบอกว่า <laughs> สาวแหล่บ่ได้มีเจตนาที่จะ ประจานพ่อของลูกเพราะ บางท่าน เอ่อบางท่านเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ฟังแต่ความฝ่ายเดียว เนาะสาวสาวแหล่ก็เลยอยากสิบอกเพิ่นว่าที่สาวแหล่ถ่ายทุกคลิปเนี่ยสาวแหล่บ่ได้ประจานเพิ่นแล้วก็มันเป็นความจริงอีหลี เพียงแค่สาวแหล่อยากสิบอกว่า โทรทัศน์เครื่องนั้นเพิ่นมีอยู่สองเครื่องเพิ่นสิเอ่อขายเครื่องเก่าให้สาวแหล่ไว้ให้ลูกเบิ่งการ์ตูน ในราคา สองพัน คน ในเมื่อสาวแหล่ถ้าได้จ่ายเงินเพิ่น ถ้าได้ให้เงินเพิ่น สาวแหล่ก็เลยบอกให้เพิ่นมาเอาคืนไปเงินน่ะสาวแหล่อาจสิมีซื้ออยู่ไทพี่น้องแต่สาวแหล่ก็ต้องเก็บไว้เซฟไว้ซื้อแนวอยากแนวกินทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเราอยู่กันสามคนแม่ลูกเนาะ เราก็ถ่าแต่เงินเอ่อหลวงเพิ่นช่วยเหลือเนาะจากเงินรัฐบาลเพิ่นช่วยเหลือเราสิใช้เงินฟุ่มเฟือยบ่ได้ เราก็ต้องใช้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น แล้วถ้าเกิดว่า เดือนหน้า สาวแหล่ได้เงินอีกแล้วแล้วก็เงินที่ เอ่อในเดือนนี้เหลือสาวแหล่ก็สิซื้อโทรทัศน์มือสองในราคาห้าร้อยโคนหรือ เอ่อพันโคน สาวแหล่บ่ได้มีเจตนาที่ว่าจะประจานเพิ่นเลยและสาวแหล่ก็
ไม่ได้ใส่ให้
รู้ว่า ทุกคลิปที่สาวแหล่ถ่ายออกไปนั่น มีคนไทยบางคนมีหญิงคนไทย ที่เคยแคปหน้าจอ ในคลิปวิดีโอแล้วก็แปลเป็น ภาษาส่งไปพ่อน้องเอลิน่าสาวแหล่ก็รู้ว่ามื้อวานนี่ก็มีคือกันบางคอมเมนต์สาวแหล่ก็ลบออกไปว่า เอ่อเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าสมควรแล้วที่เขามาเอาโทรทัศน์ไปเพราะ เบิ่งตามสาวแหล่แล้วคือจั่งสิบ่มีปัญญาซื้อโทรทัศน์ให้ลูกเบิ่ง อันนี้อยากสิแก้โตเลยจ้ะขอคำว่าแก้โตเลยว่า สาวแหล่มีปัญญาซื้อให้ลูกอยู่เพียงแต่ว่าถ้ามันฮอดสิ้นเดือนเงินสิซื้อมื้อนี้หรือมื้ออื่นมีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแล้ว กว่าสิฮอดสิ้นเดือนนี้เงินเราสิขาดมือบ่ สิมีเงินซื้อนมซื้อแนวกินให้ลูกบ่สาวแหล่ถึงได้เก็บไว้ก่อน แล้วจากคำสบประมาทของคนสาวแหล่ขอเวลา สามปีให้สาวแหล่เรียนหนังสือจบ
เบิ่ง
แล้วก็ให้เรียนหนังสือมีงานเฮ็ด คำดูถูก สาวแหล่สิเฮ็ดให้มันได้คือมีคนดูถูกว่า ตั้งใจมาเอาผัวฝรั่งเพราะ อยากโกยเงินโกยทองให้เขาไปซื้อเรือนซื้อซานให้เฮ็ด เอ่อ เรือนเฮ็ดซานให้ซื้อที่นาซื้อหยังให้สาวแหล่อยากสิบอกว่าสาวแหล่บ่เคยคิดจั่งซั้นเพียงแค่ว่าคิดอย่างเดียวก็คือ ที่ได้ผัวฝรั่งอยากให้ชีวิตอนาคต ของเจ้าของมันดีขึ้นแล้วก็อยากให้อนาคตของลูกได้มาเรียนต่ออยู่เมืองนอกเพราะ คันผู้ใดที่อยู่เมืองไทยอยากให้ลูกมาเรียนเมืองนอกนั่นเพิ่นก็ต้องมีฐานะที่ดีแต่สำหรับสาวแหล่นี่บอกไว้เลยว่าสาวแหล่เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีปัญญา สาวแหล่ถึงได้ตัดสินใจเดินสายนี้เพื่อเลือกอนาคตของลูกอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีเขาสิได้บ่ต้องลำบากคือแม่ สาวแหล่ขอ เวลาสามปีเด้อจ้ะ บ่เกินสามปี คันผู้ใด เอฟ ซี ท่านใดฟังคลิปนี้แล้ว แคปไว้ก็ได้จ้ะว่าสาวแหล่สิสามารถเฮ็ดได้ตามที่คำเว้าบ่ ภายในสามปีนี้ จะต้อง มีเงินซื้อที่ให้มันได้จะต้องมีเงินซื้อนาให้มันได้ ให้ลบคำคำเอ่อ ดูถูกของเขา เพราะเขาดูถูกสาวแหล่มาในคอมเมนต์ Youtube นั่นแหละแต่บางคอมเมนต์ที่มันแรงเกินไปสาวแหล่ก็ลบออกเพราะย้านน้องเนยมาอ่านพ้อ <laughs> น้องเนยน้องเนยเหลียวเบิ่งหน้าแม่แท้พี่น้อง
ลูกไปอ่านคอมเมนต์แม่แต่ว่าลูกก็บ่เห็น
เออเพราะว่าลบออก แล้ว เอ่อ คอมเมนต์เมื่อวานนี้สาวแหล่บ่ได้ลบออกเนาะสาวแหล่ก็เลยตอบเพิ่นไปว่า เพราะเพิ่นเขียนมาว่า เอ่อสาวแหล่นี่บ่อายบ่ ที่เอาเรื่องส่วนตัว มาเว้าออกสื่อ ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ยิน บ่อายติมันบ่แม่นว่าเป็นความน่าสงสารแต่มันสิเป็นความน่าอาย ว่าเจ้าของบ่มีเงินซื้อโทรทัศน์บ่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่แต่มาเว้าออกสื่อคนเขาสิบ่เหลียโตนแต่จะมันเป็นความขายความน่าอายของเจ้าของขายความทุกข์ยากของเจ้าของสาวแหล่อยากสิบอกเลยว่าบ่อายเพราะ สาวแหล่ถือคติว่า ความจริงพูดความจริงเป็นสิ่งไม่อาย สาวแหล่บอกว่า บ่มีเงินจ่ายเพิ่นอันนี้ก็ความจริง บ่มีเงินที่สิจ่ายเพิ่นเพราะเงินเราต้องเก็บไว้ซื้อแนวอยากแนวกินจนฮอดสิ้นเดือน ในเมื่อเราบ่มีเงินให้เพิ่นตอนนี้เราก็บอกเพิ่นมาเอาคืนไปนี่ก็ความจริง บอกตรงๆเลยว่าสาวแหล่ไม่อาย <laughs> แล้ว บางท่านอาจสิถามว่าสาวแหล่เครียดบ่จากคำดูถูกของ เอ่อบางคนบางคอมเมนต์ที่ดูถูกมา บ่ว่าสิบ่ มีปัญญาซื้อโทรทัศน์ หรือคำที่ว่า เอ่อ สมน้ำหน้าที่บ่มี เรือนอยู่ในเมืองไทยสมน้ำหน้าที่บ่มีที่อยู่เมืองไทยสมน้ำหน้าที่บ่มีนาเป็นของเจ้าของอยู่เมืองไทย อยากจะบอกว่า สาวแหล่บ่เครียดแต่สาวแหล่จะเอาคำดูถูกทุกๆคำนั้นมาพัฒนาเจ้าของแล้วก็มาดันเจ้าของ ให้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างตามคำที่เพิ่นดูถูกให้มันได้ ขอเวลาสาวแหล่แค่สามปีสาวแหล่สิเฮ็ดให้เบิ่งคันเฮ็ดบ่ได้ สามารถมา คอมเมนต์หรือต่อว่าสาวแหล่ให้ได้เลยมาคอมเมนต์มาว่าจั่งใดให้สาวแหล่ก็ได้จ้ะ มื้อนี้น้องเอลินามาย่างรับวิตามินดีจ้ะให้พี่น้อง
ยังไว้แผะ
อย่าย่าง อย่าย่างตกบันไดเด้อลูก
อยากได้ดอกไม้บ่ อืมไปย่างคุณก่อนได้
เอาเอื้อยเนยคือจั่งติดกิ๊บไว้ให้ข้างหลังเขาติดข้างหน้าบ่แม่นบ่กิ๊บ
ดอกอิหยังเนี่ยแม่
แม่บ่รู้มันเป็นดอกไม้ป่า
น้องจับได้ปะ
น้องสิกินเด้อลูก
อืมลูกอันน้องจับตอนนั้นน้องทิม
ติ น้องเอลิน่า
แป๊บนึง ที่ยากปีซ่าถิ่มรถ
เอลิน่าจ๋า น่าจ๋า ติตา
แล้วก็ล้างมือก็ได้
อืม
<laughs> มันหยิบบ่ได้
เอลิน่ามื้อนี้เต้นไปลูก บังเสือหัดอีกติ่งอยู่ เสืออีหลาคือหัดเถอะลูก เสือสวยปะเต้นก่อนจริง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 มาเต้นพี่มาเต้นพี่มันสิ ตก หน้า ดิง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  น้องกำลังย่างเก่งจ้ะโจะโจะจริงจริงโจะจริงจริงโจะจริงจริงจริงโจะจริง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  เป็นจังบุญอยู่จ้ะให้พี่น้องถึงจะอาภัพเรื่องเอ่อเนื้อคู่อาภัพเรื่องพ่อกับแม่ แต่ก็มีความโชคดีที่มีลูกเลี้ยงง่ายละกะ บ่งอแงบ่ว่าสิเป็นคนเอื้อย หรือคนน้องแต่คนเอื้อยบางเทื่อก็ มีผิดกันเถียงกันธรรมดาเนาะจ้ะเพราะว่าเขาก็เริ่มเป็นสาวแล้วเนาะ <laughs> ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่มีลูกน่ารัก นี่เป็นบักทั่วนะจ๊ะนี่เป็นบักทั่ว กระถางนี่กับบักทั่วอันนี้ก็เป็นบักแตง แล้วแรกก็สิเอาดินใส่จังซี่ละจ้ะ เอาดินใส่จังซี่กวดนมก็ตัดเครื่อง จ้า อยู่ในนี่ก็ บักทั่ว ผักกำลังงามจ้ะ นั่ง นั่งได้เกือบไหมท่านพี่น้องน้องเอน่าได้รองเท้าใหม่ ใส่แล้วเดินไม่หยุดเลย
กิบ กิบสีชมพูที่มัน
โอ้มักแต่สูตรนี่แหละท่านพี่น้องจ้าฮัดอิงติ่งอยู่
อืมขันแขว
น้องเนยมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาบอกว่าหอมแก้มน้องเอลิน่าแทนเพิ่นแนวจะเด้ หอมไหมกันนะลูกหอมแทน เอฟ ซี เอฟ ซี เนี่ย คุณนายกีบกับติ๊บติดข้างหลังท่านพี่น้อง เดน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  เอา ย่างอีกแล้ว ที่สาวแหล่บ่เมียนกระปุกนมซองกระปุกนี่คือว่า ถ่ายคลิปเสร็จแล้วสาวแหล่ก็เสียวออกไปข้างนอก สาวแหล่ก็ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน คอยเป็นกำลังใจให้สาวแหล่ให้ฝันของสาวแหล่เป็นจริงแน่เด้อจ้ะเพื่อจะได้ลบคำดูถูก ลบคำ เว้าเหยียดหยามให้สาวแหล่ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่นี่เด้อจ้ะเพื่อจะได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไป สิมีแห้ง สู่เพื่อ อนาคตข้างหน้า สู่เพื่อคำดูถูก ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เพิ่นดูถูกมา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ